สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราเนี่ยก็อยู่กันที่สำเพ็งนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาตามหาของนะคะ
ค่ะ
ไปจัดบ้านวันคริสต์มาสกัน
ใช่
ก็คือช่วงนี้นะคะใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะ ทุกคนแล้วเราก็เอ้ยวันหยุดพอดีไงมันหยุดยาวนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างงี้ก็เลยมาสำเพ็งนะคะ มาตามหาของกัน
ก็อย่างที่บอกนะ มาสำเพ็งมันก็คือแหล่งขายของถูกนั่นแหละ เดี๋ยวมาตามดูกัน อะไรฮะ
สองตัว
กวางเหรอ
ติดตรงหน้าบ้าน
โอ้โห
เป็นเทพพิทักษ์ประจำบ้าน
เฮ้ยร้านนี้ของเยอะนะฟิล
อุ้ยสวยมาก
อันไหนฮะ ไป
เดี๋ยว
ฟิลมุ่งอ่ะแม่
เออ
สนใจอะไรคะน้องฟิล
เออ
อ่ะเดี๋ยวดูหน่อย อันนี้เหรอฮะ
มันใหญ่มากเลยอ่ะ
สวยนะ
สวยไงอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยพ่อชอบหน้ากากโน่นข้างในโน่นที่เป็นหมวกซันต้าอะไรอย่างงี้น่ารักเอ้ยร้านนี้ของเยอะทุกคน
ใช่
เหมือนของต่างประเทศเลยอะ
เนี่ยนะ
ที่เขาแบบชอบวางไว้หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สวย อันนี้ก็สวย
ค่ะ กวางเหรอคะน้องฟิล
ใช่แล้วเราคือแอบชอบกว่า
เฮ้ยแต่พ่อแอบเห็นนี่ลุงซันต้า อุ้ยแม่เดือนร้านนี้ก็คือหลากหลายนะทุกคน ของเยอะนะของเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดินดูก่อนร้านนี้เล็งไว้หนึ่งร้านนะของเยอะจริง ชุดก็มีนะชุดซันต้านะน้องฟิล
ใช่ มีสีขาวได้เป็นโอลาฟน้องฟิวอยากเป็นโอลาฟ
ใช่ไหม นี่ไงชุดเนี่ยเห็นว่า เนี่ยเป็นชุดเลยนะครับชุดซานต้าก็มีนะ
สวย
ของเยอะเหมือนเดิมนะครับฟิลหลากหลายด้วยนะ
ใช่แล้ว แล้วก็มีพวกแบบเป็นผ้าด้วยนะเผื่อใครอยากมาตัด
นี่ เป็นป้ายธง เนี่ยฝั่งนี้เป็นธงอุ้ยแม่ไฟเราควรมีแล้วนะ จริงๆนี่ไง
มา
สวยนะไฟเราควรจะเปลี่ยนได้นะของเก่ามัน
<laughs> อันเก่าไม่ไหวแล้ว
น่ากลัวนี่เซตนี้น่ารัก
สู้ชีวิต
เอาไปจัดต้นคริสต์มาสเล็กๆอ่ะลองเลือกดูค่ะถามดูแม่ราคาเท่าไหร่
อันนี้น่ารักกว่า
ก็อย่างร้านพวกนี้แบบร้านนี้คือเรามาเจอเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขา ของเขาค่อนข้างเยอะอันนี้สวยไหมแบบต้นคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ อ่ะเลือกงงเลย
ชอบสอนกลมๆกับธรรมดา
อ่ะ
กับ
ได้ค่ะ
สวย
แล้วเดี๋ยวมาดูพวกนี่กิมมิกเล็กๆน่ารักดีแม่อันนี้เป็นป้ายธงไหม อันนี้เป็นธง
ใช่มันตรงสามเหลี่ยม
ใช่ไหมครับ
กับกลมๆนี่อันนึงด้วยค่ะ
อุ้ยฟิว
ค่ะ
นี่คืออะไรเอ่ย
ก็เป็นเชือกๆเหมือนกันนะคือว่า
เอาไปห้อยต้นนี้ไง
คริสต์มาสใช่ไหม
อ๋อใช่มันเป็นที่ห้อย
นี่ไง อย่างนี้สวยนะ
ปีนี้ต้นเล็กๆก็พอเป็นงานขาว
ใช่ ครับอันนี้เซ็ตเท่าไหร่ฮะ100 บาท อ๋อมีหลายแบบครับฟิล
อันนี้ไหม
เฮ้ยร้านนี้ของน่ารักเยอะทุกคน
อ๋อมันก็เหมือนกัน อันนี้ไหมแบบนี้น่ารักกว่า
จริงๆปกติเวลาเราห้อยอ่ะเราจะห้อยโน่นนี่นั่นแต่ว่าปีนี้เราห้อยเป็นแบบนี้ดีกว่าไหม
อืม
เก็บง่ายเลือกเป็นเซตเป็นเซตไปก็ได้
อันนี้ดีกว่า
หรือจะเอา ต้นคริสต์มาส art toy
อุ้ยน่าสนใจ
art toy มาห้อยไงแม่
เฮ้ยจริงเดี๋ยวนี้เขามีฮิตนะซื้อแค่ต้นแล้วก็เอามาห้อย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 
อ๋อ
ก็ได้นะ
เออแบบนั้นดีกว่าทุกคนน่าสนใจ
เดี๋ยวไปจัดคริสต์มาส art toy กันดีกว่านะแม่นะ
อาร์ตทอยเราเยอะอยู่ใช่ไหม
ใช่เต็มบ้านเลย
ตัวใหญ่นะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวน้องฟิวเอาอะไรไปแล้วมั่ง
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวพ่ออยากได้อันนี้ไปสักอันหนึ่งไปวางบนโต๊ะอ่ะ สวยดีนะ
ไม่รู้อยู่ตรงไหน ถามเขา
แล้วก็เนี่ยแม่เนี่ยเซตอย่างเงี้ยไปวางบนโต๊ะขายของเราได้นะจัดโต๊ะเนี่ย นี่จริงๆปีนี้ฟิลเราไปห้อยแนวๆนี้ไว้หน้าบ้านก็น่ารักนะเพราะว่าโอเคทุกคนตอนนี้นะเราก็อยู่ที่ร้านมาดอนน่าแฟบริกนะครับจะบอกว่าพี่เขาตั้งร้านอยู่ข้างหน้านะครับน่ารักมากน้องฟิล จะเป็นซุ้มเล็กๆนะแต่ของเขาค่อนข้างแน่นเลยนะครับน้องฟิล เนี่ยนะครับ สวยจริงนะทุกคน น่ารักเลยแหละ ไม่แต่ถ้าเกิดใครชอบงานไม้นะประมาณนี้นะก็ถือว่าดีเลยนะครับนี่แค่แวะร้านแรกนะครับฟิล
ใช่ยังมีอีกหลายร้าน
ขอบคุณครับไปกันต่อครับทุกคนวิร้านแรกนี่ของแบบถูกใจพ่อมากเลยนะถูกใจไหมฟิล
ไป
นี่ไง
ถึกใจ
ไหน
ใส่ถุงมาให้เรียบร้อย
เรามีถุงให้ด้วยเหรอ
มีอันนี้สองไม้สองอันแล้วก็
ใช่
อ่ะ
ไฟสอง
เดี๋ยวค่อยดูกันไป เขาบอกว่าปีนี้นะครับกระแสของซานต้านะเป็นซานต้าเป่าลมมาไปเกาะตามบ้านตามร้านอะไรอย่างนี้แล้ววันนี้ เราก็มาเดินหาดูเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเอ้ยราคาประมาณเท่าไหร่แล้วก็ จะน่ารักขนาดไหน
เนี่ย
เฮ้ย เจอแล้ว
สีหนึ่งอ่ะ
อุ้ยแบบนี้เลยป่ะแม่
หมดไปรอบนึงแล้วสั่งใหม่อาจจะมาน่าจะพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้แหละค่ะ
ไม่ อ๋อ ได้เดี๋ยวโทรมาถามนะพี่นะโอเค
จ้าเอาไปได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
นี่ใครสนใจนะทุกคนนี่เลยนะเบอร์โทรตามนี้เลยนะโทรมาสอบถามทางร้านได้แล้วมารับของที่ไหนพี่ที่นี่เหรอครับ
ส่งให้ได้ add ไลน์ตามเบอร์
อ๋อนี่ไง
อ๋อ โอเค
นี่เห็นไหมอันนี้เป็นเป่าลมเป็นวงกลม
ได้ครับแล้วก็โทรสอบถามเรื่องราคา add ไลน์สอบถามได้เลยขอบคุณครับอ๋อของหมดแม่ขายดี
ขายดี
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนี่
นี่อันนี้ขาวค่ะอันนั้น้เงิน
โอ อ๋อแม่อยากได้แบบนี้ปีนี้
ขาวแบบขาว
เออ
อันนี้ขาวจริงๆด้วยเมื่อกี้สีเงิน
ใช่
นั่นไงขาวแล้วก็ชุดมีหมดเลย4 เส้นร้อยแม่นับเลยเอากี่เส้น
เอากี่เส้นลูก
โอ้ย
12นะ
มันต้องเดี๋ยวเราต้องคิดกันเราจะไปไว้ตรงไหนหน้าร้านเรา
หลายๆไปแล้วก็ไว้ในบ้านเราด้วย12เส้น
อ่ะลองดูค่ะ
4 เส้นร้อยก็300
อ่ะเอาเกินไปหน่อยไหม คือปีนี้จะไม่มีสีอื่นเลยเอาขาวอย่างเดียวเลยใช่ไหมแม่เอาเนี้ยครับ500 บาท
20 เส้น
ครับแล้วนี่น้องฟิลมาดูในร้านพี่เขา
ไปดูข้างใน
โอ้นี่เลย แม่นี่ต้นสีขาวปีนี้ก็มีตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Mix My Mint นะครับขออนุญาตนะครับ
ใช่ค่ะพี่เชิญเลย
ร้าน Mix My Mint นะครับทุกคนร้านนี้คือ ของแน่นมาก โอ้
อลานตา
แม่เนี่ยจริงๆเอาพวกนี้ไปอันหนึ่งอันนี้ไปอันหนึ่งนะไปห้อยไว้นะคือน่ารักนะอันไหนคะ
อย่างละหนึ่ง
อันนี้ไปห้อยใช่ไหมคะ
ใช่สวยนะ
เฮ้ยก็สวยนะคะน้องฟิว
อันนี้สวย ถูกใจตรงเทส
อ๋อถูกใจอีกแล้วฟิวถูกใจอีกแล้วเว้ย
อันนี้ห้อยไว้ตรงหน้าบ้านเลยมันจะเป็นเหมือนของต่างชาติอะไรเงี้ยที่
สวย
หน้า
เขาห้อยไว้ตรง
ใช่ไหม
ประตู
ประตู
ก็ดีนะ
เอาไปดิลูกหนูเลือกเลย
โอ้โหฟิวเลือกเลยว่างั้น
แล้วเดี๋ยวพ่อจ่ายฮะ
น่าหุยสวย
ใช่
ว้าวเลยนะครับ
เนี่ยพ่อดูกล่องพวกเนี้ยสมมติเราเอาอีนะเราพันแล้วเราก็ใส่นิดหน่อย
ก็เนี่ยนะเอาแบบอันนี้ไปแขวนประดับไว้หน่อยนะ
นิดนึง ตัดขาวไง
อ๋อ เออก็ได้นะ
เนี่ยของขวัญปีนี้เหมือนแบบ
สวย
แปลกกว่าทุกปีนะ
ของเขามีความหลากหลายไม่เหมือนยุคก่อนๆที่เรามา
ใช่ เนี่ยทุกปีเราจะแต่งแบบนี้นี่
ใช่ครับ
นี่แบบนี้เลยกล่องแบบนี้เลยแต่ปีนี้ดู อย่างนี้เลยอ๋อดูดิเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม
พ็อปเขาเยอะนะ เยอะจริงนะ น่ารักนะ
หมวกดูดิซันตาคลอสอะไรอย่างเงี้ยถุงเท้าดู
เออ
มีอันน้องหมาเนี่ย
ของเยอะอยู่นะ
ใช่น้องพี่เอาไหนลูก
น้องฟิลเลือกได้ยังคะ
ย่างค่ะ
แล้วก็ฝั่งโน้นก็มีไม่เดือนฝั่งโน้นอะสวยๆเยอะนะ เนี่ยเดือนพวกนี้คือสวยนะแล้วเราเอาไอ้ตัวนั้นเป็นสีขาวไปนะ
นี่ไง เราเอาไซส์นู้นไหมไซส์เล็กๆดีกว่านะ
ตกแต่งในพวกนี้มันเด่นเลย ได้แม่มา
ใส่เล็กๆจะได้หลายๆชิ้น
ใช่ครับมาทุกคน มีหลากหลายจริงๆนะอันนี้ก็มีนะแม่ อ่ะค่อยๆเลือกไปครับเดี๋ยวให้แม่เดือนเลือกนะครับ
เอา
เฮ้ย
เอ้ย
นี่คือ
รถเลื่อน
รถ เออน่ารัก
แม่ยังไม่ได้ไปไหนเลย ยังไม่ได้หยิบอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะว่าคนอยู่ตรงนั้น
อ้าวนี่หมวกก็มีนะแม่
ใช่
อ้าวนี่หมวกอย่างนี้เลยนะ เฮ้ยฟิวหมวกมาว่ะ เปิดร้านขายของใส่หมวกนี้เลย
ทำไมสูงจัง
<laughs> ไหนขอดูแม่ได้เลยบ้าง
นี่
นี่ทุกคน
เอาไปห้อยแบบหน้าร้านเรียงเลยนะ
ใช่ครับหมวกด้วยเหรอ
ไม่เอา
<laughs>
อันนี้ได้ไหม
เอาล่ะโอเคทุกคนป้ายที่สองเต็มถุงเลยครับ <laughs> อุ้ยมาที่นี่ซื้อได้ราคานี้ถือว่าถูกนะทุกคนถ้าไปซื้อข้างนอกแพงกว่านี้นะเอาจริงๆ
1,880
ใช่ไหมแม่อันนี้ถือว่าได้ราคาดีเลยนะทุกคน
อาราซันตาคลอสเป่าลม
เนี่ยอยากได้
อะไรนะ
อยากได้
เมื่อกี้แม่เสียโอ้อยากได้ ดูกวาง
เนี่ยดูดิตัวเนี้ย
โอ้ฟิว
โอ้โห
ตัวใหญ่จริง
ของแปรรูป
อยากให้พ่อได้ยินเสียงแม่เมื่อกี้มาก
อยากได้
โอ้ยอยากได้ นี่ทุกคนคือของคือเยอะมากเนี่ยอย่างเงี้ยที่น้องฟิวชอบอ่ะโอ้โห เยอะมาก
นี่ไงเป่าลมไปห้อยไว้แบบนี้เอาไหม
แป๊บนะคะ
150 บาท
เนี่ยแต่ว่าแบบเนี้ยที่แบบว่าตามสถานที่ต่างๆที่เขาชอบไปใช่ตามคาเฟ่อะไรเงี้ยเขาน่าจะมาซื้อจากที่นี่กันโอ้ยชอบจัง
คาเฟ่
น้องฟิวเอาไปติดที่ห้องได้ไหม
อันไหนอ่ะ
เอาไปมันอ๋อมันต้องแขวนเนาะนี้
อืม
แต่แขวนก็ไม่ได้ แล้วก็มีพวกกล่องของขวัญด้วยสวยนะ คือบางคนเขาน่าจะแบบว่า มารับจากที่นี่แล้วก็ไปขายอะไรเงี้ย
โอ้ ดูฝั่งนี้ได้น้องฟิวร้านเฮียเขาขายของเยอะมาก
อรุณชัย อุ้ยมี
ตรงไหนคะ อ๋อ นี่
อุ้ยไหนดู
เอาแบบไหนคะ
85 บาท ไหนได้ไปกี่อันนะคะดูหน่อย
1 2 3 4 9 อันค่ะ
ได้นี่อันนึงไหมให้ไปครบ10 อันไปเลยปะ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ของเมื่อกี้ไหน
เอาไหม
หนูไม่เอาค่ะ อันนี้79 บาทนะคะ โมชิโมชิร้านตรงข้ามมาเลย อันนี้นี่
อันนี้49
อันนี้79เขามีเขา
อันนี้เอาด้วยไหม
แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ด้วย
อันนี้แหละ
ดูฝั่งโอเค ทั้งหมดได้ไป3 อันนะคะมี
อันนี้หนูจะใส่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ผ้าลื่นๆอันหนึง
อืม
เขากวางอันหนึงแล้วก็
โอเค เดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์ก่อน
ตอนนี้นะคะ แม่ก็ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประมาณ180กว่าบาทนะคะเมื่อกี้ได้ยินมาแล้วคือตอนเนี้ยเหมือนฝนจะตกทุกคนแล้วก็เลยเดี๋ยวเราจะกลับทับนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปเมกาไปเอาของต่อนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันด้วยนะคะว่า เอ้ย การที่เราซื้อของไปจัดวันคริสต์มาสวันปีใหม่อะไรเงี้ยจะเป็นยังไงนะคะ
จัดบ้าน
รอดูกันด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าของเยอะมาก
ใช่ ของพ่อก็ถุงเบลเลอร์เลย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ จะจัดทั้งสองที่เลยนะคะทางร้านพี่เดือนแล้วก็ทางบ้านเราด้วยก็ลองดูกันด้วยนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการมาตามล่าหาของที่สำเพ็งนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย